อ่าใครหารถผ่อนสบายๆจ่าเข้มจัดให้นะฮะเชฟนะฮะแบรนด์นอกกระแสนะแต่บอกเลยว่าฟังก์ชันออปชั่นเยอะมากนะฮะสามแสนเก้าหมื่นห้าพันไม่ขายนะสามแสนเจ็ดพอนะฮะสามแสนแปดหมื่นห้าพันไม่ขายเอาไปเลยสามแสนหกนะขายเดิมๆนะแบบนี้เชฟสวยๆครับปีสิบแปดนะครับคันขาวปีสิบเจ็ดล้อเดิมโรงงานคันนี้ไม่แสนแปดนะฮะวิ่งรอบโลกอีกแล้วนะฮะภายในเดิมๆโรงงานโอ้โหนะค่อนข้างโซมนะเพราะว่ามันคือรถเข้าใหม่แอร์แบ็กสองลูกนะกระจกไฟฟ้านะไม่โหลดไม่แต่งมาแบบนี้นะฮะคันนี้กันชนท้ายไม่มีเนื่องจากว่าเจ้าของเดิมถอดออกอยู่หลังกระบะนะครับเดี๋ยวจัดการให้ตรงนี้ไม่ยากครับรถเชฟนะฮะจะต้องมีแผ่นเพจนะอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะฮะของตัวรถนะปีสิบแปดอยู่ตรงนี้นะครับแคปเปิดได้ทั้งคู่เลยนะอีกหนึ่งคันเหมือนกันแต่คันนี้ไม่น้อยนะคันนี้ไม่หลักหมื่นนะครับอ่าคันนี้ไม่หลัก หกหมื่นสี่พันนะครับหน้าจอสัมผัสแอร์เย็นเจี๊ยบแอร์แบ็กสองลูกหกเกียร์แอร์ธรรมดากระจกไฟฟ้ากุญแจรีโมทเหมือนกันนะห้องเครื่องเหมือนกันนะไม่หลุดไม่แต่งนะล้อเดิมท่อเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยอันนี้กันชนเดิมอยู่อ่าเป็นไงนะครับสวยๆเลยครับผมนะมาดูแผ่นเพจคันนี้นะครับแผ่นเพจนะปีสิบเจ็ดอยู่ฝั่งประตูแคบนะฮะห้องเครื่องเดิมครับสนใจคันไหนติดต่อจ่าเข้มได้เลยครับผมเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปครับโทรหรือ add ไลน์ก็ได้นะจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแจ๋ว